มาทำมาหาแดกไม่มีใครหาให้แดกค่ะ
สวัสดีค่ะ ตื่นเช้า
อะไรบอก
สวัสดีเจ๊จ๋านะคะ
อะไร
นี่
ตื่น
สวัสดีเจ๊จ๋า
ไม่มีร้านพูดไง
เซ็ตกล่องในนั่น
เช็ดแล้ว
บอกห้ามพูดบ่งาม
กล่องเอืออาทอน
กล้องเอื้ออาทรเนาะ เดี๋ยวขอเช็ดกล้องก่อนนะคะ
เดี๋ยวมาขอเซ็ตกล้องก่อนนะคะ
เช็ดแล้วเห็นไหมสวยแล้ว มีแต่คนทักมาถามเลย ตื่นเช้ามาก็เจอแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อู่มอเจริญทรัพย์นะคะ เราจะออกไปหาถ่ายคลิป อันนี้เราอยู่ที่นครปฐมเลยเนาะ
ค่ะ บางเลนค่ะ
อยู่บางเลนนะคะ ยังไม่ได้กลับบ้านนะคะ
แต่มีงานอยู่พรุ่งนี้ มีงานถ่ายแบบมาเหรอ
ก็มีงานถ่ายแบบนะคะพรุ่งนี้คุณนะสมข้ามเจ้าของบอ
ดูดีมาก
ดูดีมากเลย นี่ก็มาคนเดียวนะคะ มาสลอกับตะดมก็มาด้วยกัน
ไม่ต้องกลัวดังนะคะ
อ่า นี่นะคะให้นอนค่ะ ให้นอนข้างๆเลยค่ะ
อุ๊ยเดี๋ยวกระดามาอีก
ค่าตัวสี่ร้อยค่ะ อันนี้ไม่ใช่ห้องนอน
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีคนห่วงก้างนะคะ
ไม่ใช่ห้องนอนนะออฟฟิศนอนออฟฟิศ
นอนเรานอนออฟฟิศนะคะ
ออฟฟิศ
ไม่ใช่โรงแรมนะคะออฟฟิศค่ะ
นอนที่ออฟฟิศนะคะ
มึงขึ้นเขาพอคงคมเลยแกก็ผีหน่อยเลย
ไม่มีหรอกเบาบาม
หน่อยก็หน่อยโพด
เออเนี่ยไม่เห็นมันมีบักมันมีหยังเลยอ่ะ
อาบน้ำออกจากห้องน้ำมา อ้าวเจออะไรก็ไม่รู้
เจออะไรนะ
อะไรนะไม่รู้ ไม่ได้โสดนะพนวะโสดคือก่อนเด้อพี่น้อง มาคนเดียวนะคะ
เออกับโสดคือเขาว่าแหละ แต่
ก็เขาหนีเราไปมีคนใหม่ก่อน
มึงไม่เอากูอ่ะ
ไอตอนอยากเลิกอ่ะ โพสต์ด่าถล่มทลายนะคะ
เราไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้
ไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ อยากเลิก อยากเลิกมาก คือแล้วตอนนี้จะออกมาทำงานทำไมต้องมาบอกทำไมต้องมาสร้างกระแสอะไรแบบนี้ ถามก่อน
กลัวได้ดีหรือเปล่า
กลัวได้ดีหรือเปล่าไม่
ไม่ต้องอิจฉาค่ะ ค่าตัวสี่ร้อย
ยัง อย่าเพิ่งอิจฉานะคะ ยังไม่ได้ดี ให้ได้ดีก่อนนะ <laughs> ค่อยอิจฉาไม่ตอนนี้ไม่มีอะไรน่าอิจฉาเลยค่ะ ตอนนี้ก็เกาะเขามานะคะ ไม่มีตังค์มาแบบไม่มีเงินนะคะ
ตอนนี้เฮ็ดงานแหลกเขาอยู่มาสั่นเพราะท่านในเงิน
เห็นงานแหลกค่ะ
ก็เพราะเราใจค่าโตอยู่
เฮ็ดงานแหลกหมองพัก
ทำงานแลกข้าวอยู่นะคะ
เฮ็ดงานแหลก
ตอนนี้
แลกที่พัก
มาถ่ายคลิปก็ ไม่ได้เยอะหรอก ก็มาหาประสบการณ์งั้นๆแหละ
อยู่ไปก็บ่มีไผเลี้ยงว่าซั่น
อยู่ไปก็ไม่มีใครเลี้ยงหรอกก็ต้องหาเลี้ยงเจ้าของ ตัวเองก็ต้องออกทำงาน
อืมลูกอีก
ไหนจะเลี้ยงลูกอีก เลี้ยงลูกคนเดียวนะคะ
งวดรถอีก
งวดรถอีก
ลูกบ่หนักส่ำงวดรถเด้อ
อย่าว่าไม่หนักค่าค่าเทอมแต่ละทีก็หนักอยู่ ค่าค่ารถโรงเรียนลูกอีกก็เดือนละพันไปแล้ว ค่ากิน ก็ต้องหาจ่ายคนเดียว
บ่เขาเขาบ่มาถามยึดเอานะ คือไฟแนนซ์นะลูกก็ได้
เพราะลูกบ่มีพอเนาะสู ตั้งแต่ออกไปไม่เคยติดต่อมาหาลูก ไปเลี้ยงก็สั่งอาบน้ำสั่งอาบบ่เคยอาบน้ำลูกจักเทื่อ
เราแบบร้อนๆบ่
คือเห็นใจลูกนะ ลูกก็ถามว่าพ่อไปไหน บางทีก็เห็นพ่ออยู่ในโทรศัพท์ ที่ลงคลิปทำไมแม่แม่ทำไมพ่อหนูไปเลี้ยงแต่ช้างจัง <laughs> ทำไม อันนี้ก็ไม่ได้บอกใส่ร้ายเขาดอก
ปากเป็นครับ
ลูกก็เว้าปากเป็นค่ะ
เอ้า
ก็เลยบอกว่าพ่อไปทำงาน
บ่แม่น
ก็ได้แต่ตัวลูกอะเนาะเด็กน้อยบ่ฮู้เรื่องบ่ฮู้ไปทำงานทำไมไม่กลับมาหาหนู
อืม
ก็อันนี้ลูกก็ยังไม่รู้ว่า พ่อไปไหนไปยังไง ไปอยู่กับใครหรือเปล่า ก็นั่นล่ะก็อยากให้โทรมาถามลูกแน่โอ้
มันจะอยากหัว
แล้วอะไรอยู่ๆมาโพสต์ว่า <laughs> อะไรนะ
เอามีเวลาไปทำบุญเนาะ
มีเวลาไปทำบุญ
โทรหาลุงแห
ทำบุญ ทำบุญ <laughs> ทำบุญกับวัดกับทำบุญกับคนในครอบครัวน่ะ ทำบุญในกับคนครอบครัวน่ะ ได้บุญเยอะกว่านะคะ แต่ว่าไปเฮ็ดบุญที่อยู่วัด แต่ทิ้งให้คนในครอบครัวลำบากนี่ มันก็บ่แม่นทำบุญเอาหน้านั่นแหละ อันนี้ก็บ่ฮู้เด้อว่าเขา <laughs> คือไม่เคยถามถึงคนครอบครัวเป็นอยู่ยังไง แต่ถ้าว่า ยังเห็นว่าเราเป็นเมียอยู่เหรอทำไมปล่อยให้เราทิ้ง ปล่อย ปล่อยทิ้งให้เราอยู่แบบนี้ล่ะ
อืม
แม่นบ่
เออเฮ็ดหน้าที่ผัวบ่เนี่ย
บ่เคยเห็น <laughs> ไม่เคย ตั้งแต่ออกไปได้กี่เดือนสามเดือน น่าจะเข้าสี่เดือนบ่จักเดือน
กูนี่เป็นเพื่อนผัวได้เฮ็ดหน้าที่แทนผัว
บ่เคยถามไม่เคยโทรมาถามไถ่คือไม่เคยโทรมาถามถึงว่าเป็นยังไงอยู่ยังไง
เบิ่งเด้อ
ลูกอยู่ยังไง อยู่กับใครอยู่บ้านกับใคร
เขาถามอยู่เมื่อไหร่จะมาหย่าเขาก็ถามอยู่นะ
มิแต่ถามว่ายามไหนสิหย่าเมื่อไหร่จะหย่า อยากหย่า เมื่อเช้า ก็โทรมาให้พ่อโทรมาหาแม่ ที่บ้าน อยากคุยเรื่องหย่า เอาก็สิย้ายอยู่ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ได้ไหมก็สิว่าเป็นเพราะว่าอะไรอาวรณ์แน่กะอยู่นำกันมาโดนแล้วเนาะ อยู่ด้วยกันมาตั้งเก้าปี
อืม
อยู่ๆสิมาทิ้งกันแบบนี้ เอาแต่คนอื่นน่ะ เขาก็ยังไปไปมาๆอยู่เดะ ขนาดคนเจ้าชู้ เขายังไม่ทิ้งเมียอยู่บ้าน ให้ลำบาก เขาก็ยังหาเงินมาให้เมียอยู่แต่อันนี้ คือไปแล้วก็ทิ้งเลยทิ้งทุกอย่าง
หมอนวดตัวให้กูปรับอีก
นี่
ให้น้ำดีแหละให้น้ำดีแหละพอเหรอ
หายจนเมื่อยหรอก
สืบ สืบแล้วไม่ขี้มูกเลยนะสืบขี้มูกแล้วปืดปืด
ถามว่าร้องไห้ไหมก็ร้องแหละ ร้องบ่อยมาก แต่ก็เราก็ต้องทำใจแหละ เราอยู่คนเดียวมาโดนหรอกก็ต้อง ก็ต้องเฮ็ดใจได้แน่
เออตาที่ไหล
ได้ได้ ได้ได้เขาก็บ่กลับมาแล้ว
ตาที่ไหล
ไอ้ มัวแต่นั่งร้องไห้แล้วสิเอาอิหยังมาเฮ็ดกินเนาะ
อืม
แม่นบ่มัวมัวแต่เศร้าเสียใจก็บ่มีไผมาหาเลี้ยงเราแล้วเราก็ต้องออกเฮ็ดงานหาเลี้ยงเจ้าของ
เป่าหูมัน
ขนลุกไผสิมานั่งร้องไห้แล้วเบิดมื้อเบิดวันก็ถามแหน่
แต่มีแต่กูนี่แหละ
ก็สิบ่ให้หัวเราะแหน่บ่เสร็จแล้วไปไหนกัน
ไป มา
ไปกินข้าวก่อนนะคะอันดับแรก
อุ้ยห้องปฏิบัติงานอีก
เอาสายชาร์จ
เอสพีสลัม
เปิดประตูหน่อยค่ะ
สารอเปิดประตูไม่ได้ประตูนี้ต้องใช้รหัสนะคะ ออกบ้านว่าใดแล้วใส่ใส่รหัสว่าเป็นนี่
จ๋ายิ่งไม่ค่อยได้หนังสืออยู่
จะเจอขังอยู่ในห้องแล้วรอบหนึ่งนะ ออกไม่ได้ ประสบการณ์ครั้งแรกที่ออกมา กับเสียดมที่แบบว่ามาคนเดียว
มีให้กำลังใจด้วยนะคะพรุ่งนี้มีถ่ายแบบรถฉีดยาค่ะ
แต่ ยัง
เราให้กำลังใจเราติดตามเด้อ
รอติดตามด้วยนะคะพรุ่งนี้มีถ่ายแบบบ่แมนถ่ายแบบแล้วก็ถ่ายรูปซื่อๆนี่ล่ะ กับรถฉีดยา รถตัดใบข้าวนะคะ เรือล้างรถ
ใครสนใจ
ใครสนใจติดต่อได้นะคะที่
พอพอจะได้มีอ่ารายได้พิเศษ
พอมีรายได้พิเศษ
เออเว้าจะเว้านี่ไหม
เลี้ยงลูกแน่
เอา
เออ
หาบาทสิบบาท
ติดต่อได้มาได้นะคะ
บ่แม่นโทรมาถามว่าทำไมถึงเลิกกันทำไมถึงเลิกกันบ่แม่นโทรมาแต่ถามแต่แนวนี้
บ่อยากให้เบอร์โทรก็คือแบบว่าบางครั้งก็โทรมาเล่นโทรมาอั่นเราทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ย โทรมาแบบ <laughs> เว้าบ่รู้เรื่องก็มีจั่งซี้แหม
กระบอนน่ะโทรศัพท์เครื่องเดียวเวลาถ่ายคลิปอะคนโทรเข้ามันตัด
มี มีโทรศัพท์เครื่องเดียว
มันตัดคลิปออก
มันหลับบ่ได้เวลาถ่ายคลิป
เขากำลังได้ช็อตเด็ดอันโทรศัพท์เขาโอ๊ตทำอะไรอยู่ครับว่างไหมครับ
โมเมนต์หรอก
สั้น
ทำไมถึงเลิกกันมาสักโอ้สู
ตอนนั้นโทรมาถามมาอะไรวะจำไม่ได้
ไม่รถรถเขาก็ลังไหนช็อตเด็ดกำลังพอดีเนาะโทรศัพท์เขาฮัลโหลครับทำอะไรอยู่ครับเหมือนนะ
โอ้ย
งงเลย
ถ่ายคลิปอยู่ค่ะ
ฉันมีโทรศัพท์เครื่องเดียว
เครื่องเดียวกับกล่องผสมประกอบดำกับดำ
มานี่มา
ไมเกอร์
นั่งเล่นคนเดียว
มันก็อยู่ได้
ไป
อะยาดมอยู่ไหนอะ
อืมคุณมีเลยโทรหาคุณมีเลยคุณมี
อยู่นี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ฝากติดตามเจ๊จ๋าลั่นทุ่งด้วยนะคะเพจ
เออก็ต้อง
เราติดตาม
เพจเจ๊จ๋า
ย่านใดดีดอก
ดูค่ะ
ลั่นทุ่งด้วยนะคะ ไม่ต้องบ่ต้องยานได้ดีดอกบ่ทันได้ได้ดี
เราติดตามเธอ
เดี๋ยวให้ได้ดีก่อนเด้อค่อยอิจฉาบ๊ายบาย
อืม